ลุกแต่เช้าปานใดมื้อนี้
กันส่วนมากจะหกโมงเช้า จ้ะมื้อมื้ออื่นสิตีสี่ตีสาม ว่ามื้อยาก มื้อไปส่งสการมื้ออื่นน่ะจ้ะ
มื้อ โอ้ เรารับตั้งแต่มื้อแรกเลยซั้นบ่ รึจั่งใดงาน
จ้ะ
งานนี้
เอาเหมาเหมาจ่ายรวมทีเดียว
เหมาจ่ายรวมเลย บัดนี้เราเริ่มงานตั้งแต่วันที่ที่เพิ่นเสียซั้นบ่รึจั่งใด
จ้าตั้งแต่มื้อแรกเลย
เอามือจ้า เอามือวันอังคาร
ตั้งแต่วันที่
วันอังคารที่เท่าไหร่อังคารที่เท่าไหร่
สิบ วันที่สิบวันที่วันที่เก้าบอก
มือวันอังคารวันที่เท่าไหร่ล่ะ นี่ วันอังคารวันที่เท่าไหร่
บ่แม่นละวันที่สิบเพราะว่าวันที่เก้าอันปู่เพิ่นไปนั่นอยู่
วันที่สิบอ่ะ เออเออวันที่
ห่าเจ้าเจ้าภาพเพิ่น
เริ่มวันที่สิบ
เอาไว้แต่ มื้อหนึ่งสองมื้อจั่งซี้ เราสิคิดจั่งใด
นี่หนึ่งสองมื้อเขาเริ่มตั้งแต่มือเอาตัวออกมาเลย
อือฮึ โอ้ มื้อ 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 มื้อเอาศพออกมา
ออกมาเลยเพราะว่าเขา
เราสิ เราคิดงาน ไอ้ เรา เรา เราคิดนี่ เราสิคิดเป็น
เอาใส่เลยเถอะใส่ให้มันได้เอาใส่เลยเถอะ
อันนี้เหมารวมแม่จ้ะเหมาจ่ายเทื่อเดียว
ห่าเพิ่นอันนั้น งานบ่หลายมื้อเดะ กับงานหลายมื้อเดะ มันสิเป็นจั่งใด
เท่ากันหมด
เราเราคิดเท่ากันหมด
ราคาเท่ากันหมด
โอ้
บ่ได้เอาเป็นมือเอาไปเหมารวมจ่ายเทื่อเดียว
คันงานสามมื้อกับห้ามื้อจั่งซี้เดะ
เอาแบบเดียวกันหมด
โอ้คิดแบบ
เหมือนกัน
ราคาพอกัน
จ้ะราคาเท่ากัน
ราคากัน โอ้ ต้องตื่นแต่ดึกลุกแต่เช้าแต่
ตีสามตีห้า
ตีสามรึตี ตีเท่าใดตีสี่
ตีสี่ตีห้าพักกันมา
บาดนี้ซุว่าสิเลิกแล้วบัดนี้
เดี๋ยวก็สามทุ่ม
สามทุ่ม
เก็บของเก็บหยังแล้วพุ่นแล้วแม่ล้างถ้วยล้าง
สามทุ่ม
แล้วแต่แขกหนี้
ชามแล้ว
จน จน
แขกแช่กับบ่อยู่
จนกว่าแขกสิไป
อืม
แม่นแต่แจกนี้
คันเหลือหน่อยอันนี้
นี่
ล้างถ้วยล้างซ้ำแล้วนี้ล้าง ล้างนี่ล้างพื้นล้างหยังแล้วเรียบร้อยก็คือจบคือเมื่อคืนนี่ล่ะ
เออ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 
คือว่า
ปลาอยู่ฮอดใส่เมื่อคืนนี่
แขกบ่ ไป
แล้วฮอดนั่นจบ
คือว่าคันแขกไปหมดมันก็บ่ม่วนแม่นบ่แม่ครัว
แมน
เพิ่นก็นั่งอยู่ล่ะเนาะเพิ่นก็นั่งอยู่
เออ ก็ม่วนนำกันกับ กับแขกกับเหรื่อไปแม่นบ่
ว่าอยู่นี่มื้อนี้บ่ได้เอาก้อยมาซั่นบ่
โอ้ ว่าสิมากินอยู่ในครัวพี้แหล้วมื้อนี้แหม
โอ้ บ่ได้มาซิมน่องไก่กับทอดปลาทอดน่อง
เออ
เพิ่นมาถ่ายรูป
ไก่กับทอดปลาบ่
บาดนี้เจ้าภาพเป็นผู้
นี่ถามมีบ่เนี่ย
ซื้ออาหาร
ทุกอย่างเจ้าภาพหมดมามา
นี่ค่ะนี่ค่ะ
อืม
แม่ครัวรับจะเฮ็ดกับข้าว
โอ้ แม่ครัวเป็นผู้เฮ็ดกับข้าวกับปลา
นี่แม่ได้มีเงินน่ะ
จ้าหนึ่งข้าวหนึ่งน้ำ
ถวายพระถวายเจ้าแม่นหมด
จ้าแม่ครัวไปเฮ็ดหมด
อืม กับข้าวแต่ละมื้อละวันนี่ จักมื้อ มื้อ มื้อหนึ่งนี่จักเทื่อ สามเที่ย
ตลอดแล้วบ่ต้องบ่ต้องหยุดเลย
ตั้งแต่เช้าเดียว
ตั้งแต่เช้าจนฮอดเลิกกลับบ้าน
ว่าเออว่าแขกมาก
เฮ็ดแต่เช้าเลย
จ้าแต่เช้าเลยจังซี่แล้วนี่
ตื่นแต่
เฮ็ดแบบนี้แหละจ้าจนเช้าจนแลงจนค่ำจนมืด
เฮ็ดคาบละจัก จักอย่างบัด
กินเบิดแล้วเพิ่นเฮ็ดบ่เบิ่ง
ก็สิมีตำบักหุ่งมีทอดไก่
ทอดปลา
โอ
ทอ้ดปลาต้มอ่อมเนี่ย
อืม
ป่น สามสี่อย่างคนเหล่าแต่ละมื้อ
แต่ละแต่แต่แต่ละคาบแต่ละมื้อนี่
ต้มหน่อไม้แกง
จ้าแต่ละมื้อจ้า
ว่าซั่นเถาะ
ครับผมแกงครับ
คาบหนึ่งคาบหนึ่งนี่สามสี่อย่าง
แกงก็ไม่นี่
โอ้
มื้อนี้สิทอดไก่ตำบักหุ่ง
ตอนเที่ยงนี่ครับ
โอ้ตอนเที่ยงแกงหน่อไม้จังยามกลางวันบ่รึยาม
แกงหน่อไม้ จ้ายังไม่เว้นนี่ละ
ยามยามมื้อเช้าต้องมาแช่น้ำล้างน้ำซะก่อนเนาะ
จ้า ยังเมื่อแรงจะป่นกบแล้วก็ออมไก่
โอ้ยามมื้อแลงนี่
ทอดปลาทอดไก่เหมือนเดิม
เออ
ยังมื้อแรงน่ะจะป่นกบ
ยามมื้อแลงก็สิหนักจักหน่อยเดะเพราะว่ามันหลายแม่นบ่
จ้าคนหลายแขกหลายจ้า
อืมยามยามกลางวันนี่สิบ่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 เท่าใด
ยังเว้นจำนี่บ่เท่าใดแต่ว่ายังมื้อแรงนี่
อืม
ป้าก็ไปเฮ็ดก้อยมาสู่กินนะมื้อนี้ป้า
ยังมื้อแรงนี่วิน
ฮะ
<laughs> โอ
ยังมื้อแรง้นี่วินเป็นตะนาย
เออวินนำกันกับเจ้าภาพล่ะติในครัวนี่
จ้าจ้า
ม่วนม่วนก็อยากมาในครัวนี่ล่ะเนาะ
คือกันเมิดนั่นล่ะ จ้า
โอ้สิรับ
โอ้ก็สิย่างขึ้นไปเอาหมอแล้วจะออกวิดีโอ
บาดนี้ให้
ก็บอกตัว
ถามแหน่บัดนี้
หมอไหนก็บอกว่า
งาน
ถาม
ถือไป
หนึ่ง
หลายๆคนนะอย่าถามแต่ผู้เดียวหลาย
ซื่อๆนี่ล่ะก็ถือไปแล้วก็ เออแทนที่สิบ่เอา
งาน งานหนึ่งงาน
มาแม่มาถามคนแล้วสิถาม
อะไรอะไรถามอะไร
งานงานหนึ่งงานหนึ่งนี่เราเรารับเท่าใดอย่างอย่างขั้นต่ำขั้นสูง
ตอบ มันบ่มีสูงบ่มีต่ำจ้ะเท่ากันหมด
บ่เอาเท่ากันเลย
จ้ะ
แต่เพราะว่ามัน
โอ
มั้นลูกน้องหลายเด้อตามตามมาตามเจ้า
เท่ากันหมด
โอ้โอ้เท่ากันหมดแล้วแต่ที่เราตกลงราคากันติ
จ้ะ จ้าตกลงราคากันได้
โอ้ตกลงราคากันได้เนาะ
ก็เท่ากันหมด จ้า
อืม ช่วยตลอดว่าซั่นเถาะจน
ข้าวมาลวกจะ
จ้า
ว่าแล้วกักฮอด
จนแล้วพุ่นแล้วเก็บ
จิต
ต้องตัวต้องสร้างหมดแล้ว
เมียนน้ำทุกสิ่งทุกอย่างกวาดปัดเช็ดถูให้จนแล้วหมดทุกอย่าง
ให้
เพื่อจะได้เมื่อนอนสบายสบาย
ให้สะอาดสะอ้านพู้นล่ะติ
จ้าเสร็จหมดทุกอย่าง
ปั้นเขาจะปั้นให้เด้อ
บัดนี้จักจักคนบัดนี้อันนั้นจักคน
กัน
มา
อันแล้วแต่
ตกข้างเจ็ดกันนี่
ส่วนมากสิรับรับจักคนซั่นติ เฮ็ดเฮ็ดพากันเฮ็ดจักคน
เอาจอยจะถามเพิ่นถามตอบ
ฮะพาพากันเฮ็ดจักคนแต่
อัน
แต่ละงานละงาน
หกคนเจ็ดคนจ้า
หกคนเจ็ดคน
จ้า
โอ้
บอกไปบ่บอกเนาะเพิ่นก็ยิ้มซื่อๆแล้ว
รับหกคนเจ็ดคนก็ คือว่าสิมาช่วยกันเฮ็ดอันนั้นอันนี้เนาะมันก็
จ้างานศพนี่ยากสุดเลย
ยากที่สุดเลย
ยาก ให้ถามแหน่บัดนี้เรารับงานหนึ่งงานหนึ่งนี่เท่าใด
นะ ไหนราคามัน
ต่ำสุดก็สองหมื่นเจ็ดสูงสุดก็สามหมื่น
เรารับ ต่ำสองหมื่นเจ็ด
จ้า
สูงก็สามหมื่น
จ้า
หรือว่าถ้าเป็นฐานะพี่น้องกันนี่
กะกันเราโลอายกะคุยกันได้
คุยกันได้
จ้า
โอ
ผู้แบบผู้มีฐานะเนี่ยก็บ่แพงบุญแล้ว
้
ผู้บ่มีฐานะก็เอาปานกลาง
<laughs> เอ อก็ช่วยเหลือกันไปนำเนาะเออๆเฮ็ดงานเป็นงาน
จ้าจ้าจ้า แมน
งาน ตายจั่งซี้มันก็ต้องช่วยเหลือกัน
จ้า
บ่มีก็จ้ากันได้
อืม ผู้บ่มีก็เว้ากันได้เนาะ
อันของป้านกไงไปเอาน้ำสองหมื่น
โอ
พี่น้อง้ กัน
งานนี้สำหรับพี่น้องเนาะนี่เนาะ
จ้าพี่น้องแน่จ้าเป็นน้องเป็นนุ่งก็เลยเอาน้อย
อืม อืม ก็เลย
ก็เลยบ่หลายเอาบ่หลายน้ำดอกสองหมื่นบ่ถือกับบ่หลายเนาะ
ต่างเฮ็ดไปหาผู้ตายนำเนาะ
จ้า
โอ้ ต่างเฮ็ดเอาบุญนำ
จ้าแมนจ้าแมน
อืม นี่แหละครับชีวิตแม่ครัว
หัวหยุ่งพร้อมเด้
ตามงานศพเราก็ได้
บ่แม่นแม่ครัวซื้อได้จ้ะเด้อแม่ครัวหัวหยุ่งพร้อม
สารพัดตื่นแต่ดึกลุกแต่เช้าหุงข้าวเป่าไฟสู่มาเฮ็ดเพื่อผู้อยู่เพื่อผู้ตาย